แล้วห้ามพลาดนะครับพี่น้องเนี่ยวันที่ 5 ที่จะถึงนี้ใช่ไหม 5 อะไรคะ
ใช่ค่ะ 5 กรกฎาคม 2568 ค่ะ
มันคืองานครบรอบ 19 ป
19 ปี ฮาร์ดแวร์เฮาส์นครสวรรค์ค่ะ
ีของ Hardware House นะ อยากให้พี่น้องมาในงานวันนั้นเยอะ
ใช่ค่ะ มีกิจกรรมร่วมสนุกมากมายเลยนะคะ
ๆเยอะแยะมากมายสไตล์รถแห่
อ่าใช่ค่ะ สนุกแน่นอนค่ะ
สไตล์รถแห่สนุกแน่นอนของแถมเยอะมากของแจกก็เยอะมากนะครับผม
ใช่ค่ะเยอะมากเหมือนกันนะคะ
อย่าลืมมานะครับในวันที่
5 กรกฎาคม 2568 ค่ะ
โอเค สวัสดีครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE นะฮะท่านกำลังอยู่กับ channel ของ HARDWAREHOUSE แล้วก็พี่ดนัยใจดีอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะพี่ดนัยอยู่ที่ HARDWAREHOUSE สาขานครสวรรค์ ชาวนครสวรรค์รู้หรือเปล่าครับว่า HARDWAREHOUSE ของเรามีที่สาขานครสวรรค์ด้วยนะครับที่เป็นแฟรนไชส์นะฮะแล้วมันจะมีอะไรอยู่ใน HARDWAREHOUSE บ้างเดี๋ยววันนี้พี่ดนัยจะพามาทัวร์กันที่ HARDWAREHOUSE นครสวรรค์แต่เดี๋ยวไปหาผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเจ้าถิ่นก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงและให้เขาพาทัวร์กันแล้วกันเดี๋ยวตามพี่ดนัยมาเลยครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่อน้องอะไรครับ
สวัสดีค่ะ น้องปลาค่ะ
น้องปลานะน้องปลานี่อยู่ที่ประจำที่นี่เลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ อยู่ที่ประจำที่ HARDWAREHOUSE สาขานครสวรรค์เลยค่ะ
นี่นะฮะถ้ามาสาขานครสวรรค์ก็จะเจอน้องปลานะมาสอบถามข้อมูลกันได้วันนี้พี่ดนัยอยากจะให้น้องปลาพาทัวร์หน่อยว่าสาขานครสวรรค์ของ HARDWAREHOUSE เนี่ยเขาขายอะไรกันบ้างปกติแล้ว HARDWAREHOUSE เนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าอะไรที่จะมาซื้อลูก
กลุ่มลูกค้าใหญ่ๆของ HARDWAREHOUSE นครสวรรค์เนี่ยจะเป็นช่างค่ะ เป็นช่างแล้วก็ลูกค้าทั่วไปด้วยอย่างนี้
ช่างใช่ไหม อ๋อลูกค้าทั่วไปลูกค้าช่างนะเพราะว่า
ลูกค้าช่างด้วย
HARDWAREHOUSE จะเน้นพวกขายอุปกรณ์เกี่ยวกับการช่างแบบมืออาชีพเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปทัวร์กันดีกว่าว่า HARDWAREHOUSE นครสวรรค์มีอะไรกันบ้างโอเคเริ่มต้นกันที่อะไรดีคะ
ได้เลยค่ะ DCA ค่ะ
มาเลยครับผม นี่ก็คือบูธของ DCA
ใช่ค่ะ เป็นบูธของ DCA ค่ะ
DCA นี่ก็คือเครื่องมืออันดับหนึ่งของประเทศจีนเลยนะ
ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศจีนเลยนะคะ
ก็ราคามันคุ้มค่าไงเวลาเราจ่ายออกไปนะมันคุ้มค่ากับเราและนี่คือแบรนด์อะไรลูก
เดลิค่ะ
แบรนด์เดลิโอเคแบรนด์เดลิก็คือแบรนด์ที่โตเร็วที่สุดในประเทศจีนนะ
ใช่ค่ะ
อันดับ 3 นี่ก็มาประจำอยู่ที่ HARDWAREHOUSE แล้วเหมือนกัน
ด้วยกันค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าสีนี้สีแดงดำแล้วก็มีเหลืองดำก็คือถ้าเข้ามาเจอเดลิก็มั่นใจได้แน่นอนว่าเป็นสินค้าที่คุณภาพและก็ราคาจับต้องได้
ดีด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคเครื่องมือช่างมีค่อนข้างเยอะนะครับผม
ค่ะ
โอเคครับนอกจากแบรนด์ของจีนแล้วของญี่ปุ่นแล้วแล้วยังมีของ
อเมริกาด้วยค่ะ
อเมริกาด้วยนั่นก็คือมิลวอกกี้นะ
มีวอกกี้ค่ะ ใช่
มิลวอกกี้นี่ใครเป็นสาวกของมิลวอกกี้พี่นายบอกได้เลยว่าเวลาประมูลหรือว่าสินค้ามิลวอกกี้นะขายโคตรได้ราคาเลยเนี่ยมิลวอกกี้เป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานมากๆเดี๋ยวตามพี่ดนัยกับน้องปลามาดูเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหเนี่ย ตอนนี้เขาจะเป็นเน้นเกี่ยวกับพวกที่เป็น แบตเตอรี่ส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ
สายแทบจะไม่มีแล้วนะของมิลวอกกี้นี่เยอะแยะมากมายเลยถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจนะเข้ามาดูแบรนด์ของมิลวอกกี้ได้ที่
ใช่
HARDWAREHOUSE นะ น่าจะหายากนะที่นครสวรรค์เนี่ย
ใช่ค่ะ เพราะว่ามีที่ HARDWAREHOUSE นครสวรรค์ที่เดียวค่ะในนครสวรรค์
มีที่ HARDWAREHOUSE สุดยอดมากๆฮะนี่ก็คือภาพรวมนะของมิลวอกกี้เป็นบูธใหญ่ๆอย่างนี้เลย โอเคน้องปาแล้วนี่คือโซนของญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหรือว่า
โอ้ญี่ปุ่นก็มีนะที่เรามีแบรนด์อะไรบ้างลูก
มีไฮโกกิค่ะหรือว่าฮิตาชิเก่านะคะ
ไฮโกกิ ฮิตาชิเก่านะใครที่ใช้ฮิตาชิอยู่ก็คือมาเจอไฮโกกิมั่นใจได้ว่าคุณภาพเขาของญี่ปุ่นก็ทนมากโอเค
ค่ะ ใช่
แล้วก็ยังมีแบรนด์ชั้นนำอย่างเช่น
มากิต้าค่ะเป็นมากิต้านะ
มากิต้าอีกด้วยมากิต้าที่นี่ราคามาตรฐานนะน้องปา
ใช่ค่ะมาตรฐานค่ะแล้วก็มีให้เลือกหลากหลาย
โอ้โหแล้วก็รับประกัน ก็ส่งซ่อมที่นี่ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะส่งซ่อมที่นี่ได้เหมือนกันแล้วก็
ก็คือถ้าซื้อจาก HARDWAREHOUSE
ใช่ค่ะ
สามารถส่งซ่อม service ได้ที่นี่
ส่งซ่อมกับตัวฮาร์ดที่นี่ได้เลยค่ะเดี๋ยวรับซ่อมแล้วก็ส่งไปซ่อมแล้วก็นำมาที่นี่ได้
โอเค มีการรับประกันให้อย่างดีนะฮะพี่น้องชาวนครสวรรค์นะใครยังไม่เคยเจอมาที่
ใช่
HARDWAREHOUSE สาขานครสวรรค์ได้นะครับผมแล้วนอกจากเครื่องมือ Power Tool แล้วเรายังมี Hand Tool เยอะแยะด้วย
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวน้องปาพาพี่ไปทัวร์หน่อยเดี๋ยวตามพี่ดนัยกับน้องปาไปชมกันเลยนะครับไป
ค่ะไปกันค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ท่อไฟนะน้องปาเนาะ
ใช่ค่ะมีท่อไฟ
ก็มีเนี่ยข้อต่อเหลืองพวกนี้ใช้กับงานไฟฟ้าทั้งนั้นเลย
กับสีขาวก็มีนะคะ
สีขาวก็มีก็คือต้องบอกว่าครบมากๆนะท่อร้อยสายไฟหรือว่าอุปกรณ์
แล้วก็
กิ๊บเนาะ
ค่ะคลิปกับท่อ
ตัวนี้เป็น ข้อต่อเข้าบล็อกอะไรพวกนี้มีหมด
ใช่ค่ะ connector แบบกันน้ำเราก็มีขายนะคะ
โอ้โห สุดยอดมากๆก็คือมาที่นี่ก็คือช่างไฟสนุกในการเดินช็อปแน่นอนต้องบอกว่าครบจริงๆครับผมรวมไปถึงจนนี่เกี่ยวกับพวกงานที่ใช้งานปูนเนาะ
ที่นี่ ใช่ค่ะ งาน งานปูนค่ะขับงานปูน
งานก่อสร้างนี่ก็มีนะเครื่องขัด
ใช่ค่ะ
ปูนเครื่องปาดปูน
เครื่อง
หรือว่าเกี่ยวกับงานเกษตรมาตามพี่ดนัยมาดู
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่มีครบหมดเลยนะ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง
น้ำก็ยังมีเราก็ยังมีนะคะที่นี่
เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงก็มี ครบหมดเครื่องตัดกระเบื้อง
ใช่ค่ะ
ก็คืออยากให้พี่น้องมาเดินต้องบอกว่าครบมากๆนะนี่แท่นเลื่อยตัวนี้ขายดีมากๆในงานอุตสาหกรรมวินเนอร์ ใช้กับมอเตอร์
แล้ว
แรงหรือว่า2แรงแล้วแต่เราเลย
ใช่ค่ะ
แล้วราคาก็ย่อมเยาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีหนูแนะนำพวกเป็นมอเตอร์ค่ะงานมอเตอร์
โอ้โห นี่เป็นไงเครื่องยนต์
มี มอเตอร์มาหมดเครื่องปั่นไฟเราก็มีนะคะ
นี่ เครื่องยนต์เครื่องปั่นไฟมาที่นี่ก็คือนึกอะไรไม่ออกที่เป็นเกี่ยวกับช่างเนาะน้องปลา
ก็ ใช่ค่ะก็มา HARDWAREHOUSE ได้เลยนะคะใช่
ก็มาได้ นี่เครื่องตัดหญ้าส่วนนี้งานเกษตรเกี่ยวกับ นครสวรรค์คนนครสวรรค์ทำการเกษตรอยู่ไหม
ทำค่ะทำ
เนี่ยพวกนี้ได้หมดเลยนะงานตัด
มีหมดเลยนะคะงานยงจัดยา
หญ้า ราคาไม่แพงด้วยนะ1,000 กว่าบาทเองพี่น้องต้องบอกว่าถูกมากๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อยากได้ทั้งเป็นแบบเส้นเอ็นหรือว่าเป็นแบบใบมีดได้หมดเลย
ค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆเลยครับนอกจากงานเกษตรแล้วน้องปาเรายังมีงานของปั๊มน้ำด้วย
ใช่ค่ะปั๊มน้ำ
โอ้โหดูดิปั๊มน้ำมีเยอะ
มียาวเลยค่ะ
ตั้งแต่ปั๊มหอยโข่งปั๊มออโต้
เตอร์ค่ะ
มีครบหมดนะ
ค่ะ
นี่ปั๊มถังมีหมด ต้องบอกว่าครบจริงๆเนี่ยปั๊มอัตโนมัติหรือว่าปั๊มแรงดันถังมิซู
ฮิตาชิมีครบเลยค่ะ
ฮิตาชิมีครบ พี่น้องบ้านที่เสื่อมปั๊มน้ำเสียก็มาที่นี่ได้
ที่นี้ได้ค่ะมี
แล้วที่นี่เรารับประกันด้วยนอกจากงานของปั๊มน้ำในหมู่บ้านแล้วเรายังมีอุปกรณ์งานสวนด้วย
ใช่ค่ะจอบเสียมจะมีที่นี่เลย
นี่มีครบหมดการพรวนดินหรือว่าใครปลูกต้นไม้นะน้องปา
ค่ะ
มีครบหมดนะก็คือมาที่นี่ก็ได้หมดเลยโอ้โหดูสิขวานยังมีเลย
ใช่ค่ะ ขวานยังมีค่ะ
พี่น้องขวานแบรนด์ดีด้วยนะของเทคนิคนะครับพี่น้อง
ค่ะ
โอเค ตัวนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะ
กรรไกรตัดหญ้าค่ะกรรไกรตัดหญ้า
กรรไกรตัดหญ้านี่คีมตัดกิ่งไม้เลื่อย
กิ่งไม้กิ่งไม้มีหมดค่ะเลื่อย
มีครบหมดนะข้อต่อการฉีดน้ำมีครบหมด
ปุ๋ยเราก็มี
โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง
ปุ๋ยเราก็มีนะคะ
ปุ๋ยก็ยังมีโอเคก็คือถ้าพี่น้องมาเนี่ยมาเดินเนี่ยต้องบอกว่าเพลินแน่นอนครับผมนอกจากนั้นน้องปานี่คือโซนของ
ปุ๋ยยังมีนะ ข้อต่อ PE ค่ะข้อต่อในสวนทำสวน
อ๋อข้อต่อ PE ก็คือมีทั้งของงานประปาทั่วไปแล้วก็มีทั้งเกี่ยวกับท่อ
ใช่ค่ะ
PE ด้วย
ใช่ค่ะสปริงเกอร์
นี่ก็คือมาตรงนี้จบหมดนี่
สปริงเกอร์ค่ะสปริงเกอร์ด้วยนะคะ
มีสปริงเกอร์ด้วยนี่คือถ้ามานี่ให้ออกแบบให้ได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแนะนำได้ค่ะ
โอเค งานสวนมีทั้งสายข้อต่อตอนนี้มีทั้งตัวแบบทำให้เป็นละอองน้ำ
ลองใช่ค่ะ
การสูบการฉีดน้ำในสวนในสวนได้หมดสนามหญ้าหมดเรามีครบนะฮะจบในที่ที่เดียวนะครับผม
ค่ะ
น้องปาคะแล้วนี่คือโซน safety ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ safety
ก็จะมีอะไรบ้างคะค่อนข้างที่จะหลากหลายนะ
ก็จะมีเป็น ถังดับเพลิงค่ะ
ถังดับเพลิงนะกรวยมีครบหมดนะ
ถังดับเพลิง มีหมดเลยค่ะ
เสื้อสะท้อนแสงใช้กับงาน
ก็ใช่ค่ะด้วยค่ะ
ได้หมดเลยโอ้โหนี่
ค่ะไซเรนก็มีนะคะเป็นไซเรน
ไซเรนมีครบหมด
หลากหลายขนาดเลยค่ะ ไซเรน
พี่น้องสามารถมาเลือกดูได้นะช่าง safety ก็ควรมาเดินนะที่ HARDWAREHOUSE
ค่ะ
สาขานครสวรรค์รวมไปจนถึงงานเชื่อมเนาะ
ใช่ค่ะ
น้องปาตู้เชื่อมนี่มีค่อนข้างที่จะหลากหลายนะมีทั้งอินเวอร์เตอร์มีทั้งตู้เชื่อม MIG หลากหลายยี่ห้อด้วย
ใช่ค่ะ
สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ลวดเชื่อมมีไหม
ลวดเชื่อมเราก็มีค่ะ
ลวดเชื่อมก็มีโอ้โหนู่นมีครบหมดเลยนะใบตรงใบตัดมีหมดนะพี่น้อง
ลวดเชื่อมไฟฟ้ามีเลย มีค่ะ
อ๋อโอเคต้องบอกว่าครบมากเลยนะครับที่ HARDWAREHOUSE จบในที่ที่เดียวแน่นอนครับแล้วนี่ก็คือจุดเคาน์เตอร์นะน้อง
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็นจุดเคาน์เตอร์บริการลูกค้า
ใช่ค่ะ
นอกจากจะสั่งของที่นี่ได้เรายังมีการจัดส่งด้วยไหม
ใช่ค่ะมีบริการจัดส่งด้วยค่ะ
โอ้โหส่งให้ถึงหน้าบ้านของลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือแคชเชียร์ชำระตังค์ผ่านตรงนี้ได้เลย
ใช่ค่ะชำระได้เลยจะมีสองเครื่อง
มี2เครื่องต้องบอกว่าครบนะก็คือมาไม่ต้องรอคิวพูดง่ายก็คือสามารถจ่ายตังค์แล้วออกไปได้หรือถ้าเป็นของหนักก็ให้ทางเคาน์เตอร์จัดส่งให้พี่น้องนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องรอ ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากๆเลยน้องปาสินค้าเยอะขนาดนี้แล้ว HARDWAREHOUSE สาขานครสวรรค์เนี่ยอยู่ตรงไหนครับแล้วมายังไงฮะถ้าพี่น้องจะมา
ค่ะ HARDWAREHOUSE นครสวรรค์นะคะตั้งอยู่กับตึกน้ำเงินนครสวรรค์นะคะหรือว่า SCG Home บุญถาวรเห็นป้าย SCG เลี้ยวเข้ามาได้เลยใช่เลยค่ะคือที่เดียวกันอยู่เดียวกันอยู่ทาง
ก็คือใช่เลย อ๋อ ก็คือพี่น้องนครสวรรค์เนี่ยรู้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ อยู่ร่วมกับร้านตึกน้ำเงินนะคะทางเลี่ยงเมืองนะคะมาได้เลยนะคะ
โอเค โอเคอย่าลืมนะครับแวะมาช้อปปิ้งแล้วก็มาเดินเล่นที่ HARDWAREHOUSE สาขานครสวรรค์กันนะครับผมแล้วห้ามพลาดนะครับพี่น้องเนี่ยวันที่5ที่จะถึงนี้ใช่ไหม 5อะไรคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ 5 กรกฎาคม 2568ค่ะ
มันคืองานครบรอบ 19 ป
19 ปี Hardware House นครสวรรค์ค่ะ
ีของ HARDWAREHOUSE นะอยากให้พี่น้องมาในงานวันนั้นเยอะ
ใช่ค่ะมีกิจกรรมร่วมสนุกมากมายเลยนะคะ
ๆเยอะแยะมากมายสไตล์รถแห่
ใช่ค่ะสนุกแน่นอนค่ะ
สไตล์รถแห่สนุกแน่นอนของแถมเยอะมากของแจกก็เยอะมากนะครับผม
ใช่ค่ะเยอะมากเหมือนกันนะคะ
อย่าลืมมานะครับในวันที่
5 กรกฎาคม 2568ค่ะ
โอเค แล้วมาเจอกันเยอะๆนะครับ วันนั้นจะเจอน้องปาแล้วก็พี่ดนัยด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ที่พี่ดนัยกับน้องปาพาทัวร์ HARDWAREHOUSE สาขานครสวรรค์ครับผมคลิปนี้ถ้าสนใจยังไงก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมกันนะครับที่ HARDWAREHOUSE สาขานครสวรรค์นะครับผมก่อนจะจากกันไปนะรบกวนพี่น้องช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาพี่ดนัยลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับคลิปนี้พี่ดนัยและก็น้องปาต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ดีค่ะ